วัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเสียง Skibidi Toilet
ใช่ครับเราก็จะอยู่เกม
ถึงห้าเก้ามา
โอเค มา
ว้ายช่วยกูด้วยเพื่อน
อะโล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 อ่า
ว้าย
อือ
มึงเจอกู
อืออือ
นี่ ว้าย
ไม่อ่ะเออตายซะเถอะมึงเหรอใครมาตวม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 อีตือไปหน่อยไงฮะ
อ่า
โอ้ไม่ชิบหายแล้วฮอนโย
อ้าว อยู่นิ่งๆอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
กดซะเลย
เอาหวานเจี๊ยบสิครับ
อ้าวอยู่นิ่ง กด
เอ
ซะเลย
อ แลกไรแลกไรอ่ะ
ขอบคุณนะเพื่อนนายนายชื่ออะไรอ่ะ
ทีวีแมนเออ
โอ้นายยิ้มด้วยนาย
ไม่เป็นไรหรอก ตายซะเถอะไอ้พวกส้วมหน้าเหม็น
มา
ว้าววู้ พวกแกตายซะเถอะ
อุ้ย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกอันนี้รัฐทีวีแมนสมาชิกใหม่ของพวกเราเอากล้องไป
โอเคขอบคุณ
อึ๊บ อืม
นี่โอ้ย
พลังขี้แตกอ้อ มึงทำอะไรอื้อ เออ ดีมาก
สวยเลยเพื่อน สุดยอด
ใส่ เอ๊ะต่อไป
ใส่ก่อน
จะตัวเออฉันนี่คืออ่างอาบน้ำใครมาอาบน้ำกูจะกัดตูดได้หมดเลยฮะ ใครนะ อู้ฮ่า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 แกตายแน่
แกแกตายแน่ค่ะคือทีวี
ไม่ ข้าคือไททันทีวีแมน
ตู
โอ้ยชิบหายแล้ว
มึงเจอกูไอ้ ว้าย
อ้าวไม่ทันแล้ว
โอ้ ยช่วยกูด้วย ขอบ
ดีมากเพื่อน
ขอบคุณเพื่อน แลกไลน์กัน
อืม ยิ้มลอยตูด เต็ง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 เอา
เดี๋ยวฉันจัดการเองเพื่อน
เต็ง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 อือปร่สิตเออฮะ
เจอค่ะ นี
เฮ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
เจอค่ะ
เดินติดแล้ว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 
ตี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 
นี่ ใส่ไว้หาพ่อมึงเหรอเนี่ยเออ
โอ้ย
เอาเฮ้ย
เพื่อน มันมี Skibidi Toilet ที่พูดไม่ได้เออ
เอาเชี่ย
แหวะ
เออ นั่ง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 โอ้โหมาแล้ว
ตัวเดอะฟู
เอ้กูมาแล้ว
มึงมีแว่นเหรอ
เต็ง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 ฉันคือ
ทำอะไรไม่ได้ ไปแล้วนะคะฟ
เอาชิบหายแล้วกูไปูแล้ว
เอาไหนบอกจะมาช่วยเล่า
ช่วยก็บ้าแล้ว
ไปเร็ว
เออเดี๋ยวข้อมาเอง เงี้ยว
เจอค่ะนี่ว้ายช่วยด้วย
เงี้ยว
โอ้ยโอ้ยมาแล้ว
ว้าวอ้าว
เจอค่ะ
ว้า
มาแล้วข้ามาแล้ว
แตงแตงแตงว้าพวกแกตายซะเถอะไอ้เจ้าไททันทีวีแมน
อะไร
สัตว์มัดโอ้
นี่ เอาไงนะ
อืมยิงปืนใส่เลยลูกน้องเออ
โอ้โห ไม่จบใช่ไหม
ฮียิงเลย
จบไหมฮะ
เงาไป
ไม่จบใช่ไหม
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
มา มาเจอกู
อืม เงี้ยว โอ้
เจอ
พวกลูกน้องมึงอย่าระเบิดซ้ำใส่กูอ่ะไส้แตก
มึงเจอกูไอ้สัตว์
หัว
ไปแล้วนะ ไปแล้วเพื่อน
อ้าวหวัดดี หวัดดีจ้ะเจ้านายจ้ะ โอ้ มาแล้ว มาสามตัวมึงไม่รอดหรอก
มา
อุ้ยไอ้หน้าอืม เฮลิคอปเตอร์ เงาอู้ตายซะเถอะแกเออเออ
เอ้ย เจน้ำ เจน้ำหนูปวดเยี่ยวอ่ะ
เออ เนื้อตูม
ไม่เป็นไร
บินอืดยังมอม
ไป ผมมีวิธีว่ะ ปวด
ไม่ต้อง ไปอย่าพาไปลงตัว
ฉี่เสร็จ
จบก่อนนะครับ